อัปเดตในส่วนของ UCAD นะครับ ราคาก็ จาก lower low นะฮะ จากราคา lower low นะครับผลักราคาขึ้นมามีการ break supply ไส้นี้นะครับ เบรกแบบนี้เป็นสัญญาณบางอย่างนะครับ ผมยังคงขึ้นมา match กับ supply ก็คือ เอช โฟร์ นะครับ แท่ง bearish แท่งนี้ นะที่กดตัวลงไปทำ lower low ได้นะครับ ชุดนี้ขึ้นมาทดสอบ ฝั่ง sell ยังคง มองว่า sell ได้นะครับ ต้านยังเหลืออยู่ประมาณ สองสาม ต้านนะครับ ก็ต้าน หนึ่ง ต้าน สอง ต้าน สาม เนาะใน เอช โฟร์ ส่วนแนวรับนะครับเหมือนเดิมนะยังเป็นราคาเดิมนะครับ โซนนี้แล้วก็ สาม ราคาด้านล่างนะครับ วัด Fibo ไปหนึ่งทีนะ มี สามสิบแปดจุดสอง นะครับ มี หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็โซนที่แข็งแกร่งเลยก็คือโซนด้านล่าง เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามราคานะครับ แนวรับประมาณนี้ แนวต้านยังคงใช้ที่เดิมนะครับ ยังไม่หลุด สาม กรอบด้านบนนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ setup ทำ setup ฝั่ง sell ได้นะครับ ส่วนแนวรับก็เป็นจุด ที พี ของฝั่ง sell ได้นะครับ แต่ว่าจุดที่จะต้องอที่เหมาะแก่การจะเข้า buy นะครับของ UCAD นะฮะจะอยู่ต่ำกว่า สามสามสี่ศูนย์เจ็ด นะครับ สามสามสี่ศูนย์เจ็ด ต่ำลงมานี่เข้าได้นะครับผมด้านบนอย่าเพิ่งเข้านะฮะรอดูว่าค่าปิดแท่งเทียนต่ำกว่าแนวรับตรงนี้นะฮะให้มารอด้านล่างนี้ได้เลย โอเคครับ ในส่วนของอัปเดต UCAD ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ